สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องคณิตศาสตร์ชาวบ้านนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด7นะครับเข้านะครับ นี่นะครับวิ่งรูด7เข้านะครับ และก็เข้าคู่7447ให้กลับบนล่างก็เข้าด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัล อ้าวมีเฮกันเนาะ วิ่งรูด7มาเฉยเลยคิดว่าไม่มา จับคู่ให้ก็ให้กลับด้วยก็7447ได้กันทั่วหน้าเนาะ รับทรัพย์กันไป นะครับ เรามาคิดต่อนะครับงวดวันจันทร์เนาะวันจันทร์ วันที่11ใช่ไหม11แล้วเนาะวันจันทร์วันที่11พฤศจิกา เอางวดเก่าลงก่อน เราจะมาคิดต่อ งวดวันจันทร์นะครับ ปึ้งมาแล้ว นะครับ งวดล่าสุดนะครับ1 2 6 3 4 7โอ้วิ่งรูดเลข7ก็เข้านะครับ จับคู่ให้ก็เข้า4774ให้กลับด้วยก็เข้านะครับ ทีนี้เรามาคิดกันต่อนะครับวันจันทร์ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ๋ออย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยเด้อ เมื่อที่แล้วก็ลืมบอกนะครับ เรามาคิดกันต่อเนาะ เดี๋ยว เปลี่ยนลูกศรก่อน สังเกตลูกศรเด้อสูตรที่1สูตรที่1บอกว่า ให้ใช้หลักหน่วยเด้อใช้หลักหน่วย สูตรที่1ใช้หลักหน่วย หลักหน่วยคือ7นะครับบวกเลขคงที่คือเลข7เท่ากับ14เนาะ เอาเฉพาะหลักหน่วยเด้อเป็นเลขเด่นเลข4บวกเพิ่มอีก1ก็คือเดินหน้านะครับเป็น5นะครับ เลขคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ จะได้แยกออกชัดเจน อันไหนตัวบวก นี่นะครับได้4 5นะครับ ต่อกันสูตรที่2เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ต่อสูตรที่2เลย ดูลูกศรนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนเด้อ ใช้หลักแสน หลักแสนบวกอะไร หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ นี่คือหลักแสนเสร็จก็หลักร้อยนะครับ ทำไมมันเป็นสีขาวเอาใหม่ ลูกศรเป็นสีขาว หลักแสนเสร็จก็หลักร้อย เป็นสีแดงละ หลักแสนคือเลข1นะครับ บวกหลักร้อยคือเลข3บวก8คงที่เนาะ บวก8คงที่เอาเปลี่ยนเลขคงที่ก่อน เดี๋ยวจะลืม มัวแต่ดีใจ4774เดี๋ยวจะลืม3บวก1บวก3นะครับเท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ12เอาเลข2นะครับหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่น จะบวกได้กี่หลักก็ช่างนะครับให้นำหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่น แล้วเดินหน้านะครับหรือบวก1เป็น3นะครับบวกอีก1เป็น4นะครับ ชนแล้วเด้อนี่สูตรที่1กับสูตรที่2นี่ ชนเลข4ตัวเดียวนะครับ วิ่งรูดเลข4ได้งวดนี้ นี่มันชนกัน หรือจะรอสูตรที่3งั้นไปสูตรที่3ไปคิดสูตรที่3ดู หลังจากหลุดไป1งวดงวดที่แล้วเข้าเลข7นะครับสูตรที่3ที่บอกให้วิ่งรูดเลข7ก็เข้าจริงๆ สูตรที่3ลืมลูกศร เดี๋ยวขีดลูกศรให้ดูก่อนสูตรที่3ให้ใช้หลักพันเนอร์ อร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้อันนี้ค่อนข้างจำได้แล้ว นี่เลยใช้หลักพัน เปลี่ยนลูกศรเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะได้ไม่ปนกับสูตรที่2เพราะมันอยู่ด้านล่างเหมือนกัน นะครับ พอหลักพันเสร็จ ก็ให้บวกหลักร้อยเด้อ นะครับบวกหลักร้อย พอบวกหลักร้อยเสร็จ ก็ให้บวกหลักหน่วย นี่นะครับ บวกหลักหน่วย มาคิดกันต่อนะครับ หลักพันคือ6เนาะ หลักร้อยคือ3นะครับ หลักหน่วยคือ7บวกเลขคงที่เลข1เด้อ บวกทุกครั้งนะครับเลขคงที่ บวกเลข1นี่นะครับ6บวก3เท่ากับ9นะครับ 9บวก7เท่ากับ16นำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาบวกเลข1คงที่นะครับเป็นเลข7เนาะใช่ไหม ใช่แล้วเป็น เลข7เดินหน้านะครับหรือบวก1นะครับเป็น8บวกไปอีกเป็น9นะครับ สูตรที่2ไม่ชนใครนะครับเอ้ยสูตรที่3เด่น7 8 9เนาะไม่ชนกับใครเลย ชนเฉพาะเลข4นะครับสูตรที่2กับสูตรที่1นะจับง่ายเลยทีนี้ จับง่ายเลย เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้นะครับ นี่นะครับตั้งตรงนี้เด้อ โอ้ลืมเปลี่ยนสี แป๊บนึงเด้อเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนเป็นสีดำจะได้มองชัดให้มันตัดกับสีขาว รูดนะครับวิ่งรูดเด้อวิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง เลข4ตัวเดียวเด้อ งวดที่แล้วก็เลข7ตัวเดียวก็เข้าอยู่ วันนี้เลข4ตัวเดียวมั่นใจมาก ก่อนออกมั่นใจมากหลังออกไม่รู้นะครับ แล้วแต่ดวง นำเลข4ไปจับกับตัวที่ไม่ชนนะครับ ได้แก่42 43ถ้ากลัวมันเบิ้ลก็จับ44ไปอีกเลย แล้วก็45 4อะไรอีก47 47ออกแล้วออกอีกไหม เป็นไปได้หมดนะครับต่อไปเป็น48 49มันเสียบไม่ได้ นี่เด้อนี่ วิ่งรูดบนล่างนะครับวันจันทร์วันที่11นะครับวิ่งรูด4เด้อนี่วิ่งรูด4แล้วจับเขาจับคู่ให้แบบนี้นะครับ42 43 44 45 47 48 49นะครับ แคปไว้นะครับ1 2 3แคปจบ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะครับ ระหว่าง สูตรโปรแกรม กับคิดมืออันนี้คือคิดมือเด้อนี่อันนี้คือสูตรคิดมือเด้อ เดี๋ยวจะเอาสูตรโปรแกรม ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอรวม พวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกันก่อน <coughs> Ctrl E เสร็จแล้ว เป็นก้อนเดียวกันผมขยับให้ดูนะครับ ผม คลิกเมาส์อันเดียวผมขยับได้ทั้งหมดเลยเห็นไหม เพราะว่าผมรวมเป็นอันหนึ่งแล้ว ทีนี้ผมจะเอารูปให้ดูนะครับ รูปโปรแกรมรูปสูตรโปรแกรมนะครับนำมาเทียบกับสูตรมือนะครับผมปิดอันนี้นะครับปึ้งหายนะครับ เห็นไหมครับ นี่เดินนี่4809มันมีเลข4นะครับชนกันเนาะ เดี๋ยวผมจะแคปรูปไปวาง เปิด เดี๋ยวเอามาเทียบตรงนี้เลยนะครับ รอสักครู่ อันนี้เตรียมไว้ เตรียมวัตถุดิบไว้ทำคลิปทำวิดีโอลง YouTube นะครับ งวดที่แล้วก็ วิ่งรูด 9 งวดเข้าตลอด ทีนี้ได้เด่น 4 กับ 3 มันมาหมดเลยเป็นงวดที่ 10 รอดูทาง YouTube เด้อช่องสุดเดช Channel งวดที่แล้ว 3 กับ 4 มาหมดเลย ดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่ 1,000 สูตรนี้ก่อนนะครับ ไหนล่ะ มองเห็นไหมเนาะดูตรงนี้แหละนี่ ดูข้างๆกันนี่แหละ เดี๋ยวขยายก่อน นี่ มองเห็นเนาะ มองเห็นแหละ เนี่ยครับ เลขไอ้สูตรโปรแกรม เด่น 4 8 0 9 ของงวดที่แล้วก็มา 2 ตัวนะครับ งวดที่แล้วมา 2 ตัว <coughs> มาเลข 3 กับเลข 4 งวดนี้มากี่ตัวดี นี่ 8 9 8 9 มันชนกับสูตรที่ 3 นะครับ เห็นไหมครับโอ้ รวมกลุ่มกันแล้ว คลุมไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่า สูตรโปรแกรม 89 มีนะครับมีมาชนสูตรที่ 3 89 และเลข 4 กับเลข 0 เลข 0 ไม่มีชนใครเลย ฉะนั้น วิ่งรูดเลข 4 ก็น่าจะ มาได้นะครับ สูตรโปรแกรมกับสูตรมือ มันชนกันนะครับ ชนกับสูตรมือสูตรที่ 1 นะครับกับสูตรที่ 2 เลข 4 ฉะนั้นให้วิ่งรูดเลข 4มีโอกาสมาเยอะที่สุด ก็จับคู่ให้แล้วนะครับ 4 2 4 3 4 4 4 5 4 7 4 8 4 9 จับคู่ให้แล้วเนาะ ท่านี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์ว่าไปตามสูตรเนาะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ